เป็นโครงการพีรพลศิลาอาสน์นะครับ นี่นี่นี่ ป๊าบนี่ครับนี่ ทั้งหมดนี้ห้าห้องนะครับนะแต่ที่ผมจะพาไปดูคือผมจะเอาคลิปไว้ไปนำเสนอขายอีกโครงการหนึ่งครับ คือโครงการเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ แต่จะเปลี่ยนรูปแบบด้านหน้านะครับ แล้วเราจะบอกว่าเรามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราขออนุญาตกลับกล้องดู ดูหน้าตาบ้านก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนี่ครับ บ้านพีรพล นะครับ จะเป็นอย่างนี้นะครับพีรพลศิลาอาสน์จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ด้านข้างนี่เขาทำ เขาทำเป็นสแตนเลสและสวยงามกำลังทำทำหลังคานะครับ อันนี้ผมพามาดูห้องตัวอย่างนะครับ ว่าโครงการเรา แตกต่างกับโครงการอื่นยังไงบ้างนะครับนะครับ อันนี้ ขออนุญาตนะครับ อาจจะแผนกล้องเลยไปหน่อยนี่ครับ เรา อันดับแรกนะครับ นี่เราเข้าไปนะครับ บ้านข้างๆนี่เขาปูกระเบื้องนะครับนี่เรียบร้อยแล้วรถจอดได้หนึ่งคันนะครับ นะครับ <laughs> หน้า หน้าถนนกว้างนะครับ สี่จุดห้า เมตรนะครับนะครับ ตัวตึกกว้าง สี่จุดห้า เมตรนะครับนะครับรถจอดได้รถกระบะจอดได้นะครับฟอข้างๆบ้านเจ้าของบ้านเป็นเป็นเจ้าของรถ Fortuner จอดได้นี่เราเข้าไปนะครับ ก็มีบันไดสอง step มีปลั๊กไฟให้หนึ่งจุดนอกบ้าน แล้วก็มีก๊อกน้ำนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูภายในขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนบ้านนี้ลูกค้าโอนไปแล้วนะครับ นี่ครับ เราเข้ามาเสียงก็จะก้องนิดนึงนะครับ เราเข้ามาก็นี่ครับ นะครับ นะเราก็เปิดไฟหน่อยนะครับ นี่เปิดไฟนะครับ มีไฟนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ เจอบันไดนะครับ เป็นราวสแตนเลสนะครับ มีคิ้ว นะครับ การนี่ครับ เมนไฟพร้อม safety cut นะครับ นะครับนะครับ ด้านหลังนะครับก่อนเดี๋ยวเราขยับเปิดไฟ นี่ครับ ห้องน้ำมีห้องน้ำนะครับ ขนาดกว้างประมาณสองคูณสองเมตรนะครับ ห้องน้ำสุขภัณฑ์ American Standard หมดนะครับ ทุกอย่างเป็น American Standard หมดนะครับนะ นะครับ สุขภัณฑ์เป็น American Standard หมดนะครับ ก๊อกนะครับ ก็เป็นฮาฟาเล่นะครับ ทุกอย่างนะครับเลยมีรับประกันนะครับจากโครงการนะครับนะครับ อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่างนะครับ ด้านหลังก็มีเราต่อท่อครัวไว้ให้ครับ ต่อน้ำแล้วก็ต่อเมนน้ำทิ้งไว้ให้ครับนี่หลังบ้าน อันนี้เป็นประตูหลังบ้าน นะครับ ประตูหลังบ้าน นะครับนี่ หลังบ้านก็สองเมตรนะครับ โดยประมาณนะครับ กว้างออกไปสองเมตรนะครับ เดี๋ยวเราพา ขึ้นไปดูชั้นบน นะครับ อันนี้คือโครงการพีรพลนะครับ ศิลาอาสน์อันนี้ขายไปหมดแล้วนะครับ อันนี้เราก็พาขึ้นบันไดไปนะครับ นะครับนี่ นี่ครับปลั๊กไฟเราใช้ของ Panasonic หมดเลยนะครับนะครับ นะครับอันนี้เป็นห้องข้างหลังนะครับขนาดสี่คูณสี่เมตรนะครับเราแถมแอร์ฝ้าหลุมนะครับผมนะครับแถมแอร์นะครับ แอร์ไซโจเดนกินะครับที่เราแถมนะครับห้องน้ำเป็นประตูไม้จริงนะครับ ลายโมเดิร์นนี่ประตูไม้จริงลายโมเดิร์น มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะครับนี่ห้องกว้างขวางอันนี้เป็นห้องน้ำด้านเป็นห้องด้านหลังนะครับ ก็รูปแบบเหมือนห้องข้างล่างนะครับ ปูกระเบื้องสวยงามนะครับนะครับ ตัดด้วยโมเสก นะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่ง นะครับห้องไอ้ห้องด้านหน้าห้องด้านหน้าจะห้าคูณสี่เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ นะครับมีฝ้าหลุมเหมือนกันนะครับ นะ ครับห้องค่อนข้างกว้างนะครับเดี๋ยวดู นะครับ วางเตียงหกฟุตและที่ยังเหลือสบายอันนี้ มองอันนี้ไปหน้าบ้านนะครับนะ อันนี้เราไปดูห้องน้ำชั้นบนห้องน้ำชั้นบน ห้องน้ำชั้นบนจะมีแยกส่วนเปียกส่วนแห้งครับปูกระเบื้องสวยงามครับอันนี้เป็นกระจกนะครับกระจกการอาบน้ำ นี่ครับสวยงามนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับสวยงามมากมายนะครับ นะครับก็ถ้าใครสนใจอยากได้บ้านอย่างนี้นะครับโครงการต่อไปพีรพลตลาดห้านะครับนะ นะครับเราก็กำลังเปิดจองอยู่นะครับ นะครับเดี๋ยว นะนี่กำลังลงแล้วครับลงบันไดนะครับ นะอันนี้บ้านลูกค้าส่งยังไม่ได้มารับกุญแจครับก็เลยแอบมารีวิวไว้ก่อน ข้างข้างล่างนี่กว้าง สี่จุดห้า คูณ แปด เมตรเลยนะครับ กว้างสบายนะครับสามารถกั้นห้องเป็นห้อง ทำงานหรือว่า กั้นเป็นห้องครัวได้อีกนะครับข้างหลังก็ถ้าติดประตูหน่อยเป็นโซนครัวได้เลยนะครับและข้างหลังไปอีกสองเมตรนะครับนะ นะก็ยังไงถ้าสนใจนะครับโครงการนะครับก็ติดต่อได้เดี๋ยวย้ายกลับกล้อง นะครับ ถ้าสนใจโครงการนะครับก็ติดต่อได้ครับก็ยังขึ้นอีกนะครับมีว่าอ๋อสวัสดีครับอันนี้อันนี้เป็นสถาปนิกเป็นคนออกแบบครับนี่มาวันนี้วันนี้เอา บี โอ คิว มาส่งผมครับ <laughs> นะครับ นะมากับลูกชายเนี่ยครับนี่ครับคนนี้เป็นคนออกแบบให้ผมทั้งทั้งสามโครงการเลยครับขายหมดเลยครับ ยังไงก็ขออนุญาตจบไลฟ์สดนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายนะครับอย่าลืมติดตามนะครับช่อง Peerapol Channel นะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขออนุญาตลาไปก่อนนิดนึงแล้วเดี๋ยวผมมาไลฟ์ให้ใหม่ครับบ๊ายบายสวัสดีครับอ่า